โอ้ยด่านนี้ โอเคก็พอได้อยู่ ไหนขอทดลองไฟฟ้าแสนโวลต์หน่อย นี่ไงเจอแล้ว เกินหน้าด้านเกิน หน้าด้านเกิน โดด ยังไง เสร็จดีเรียบร้อยเกมเร็ว เราไม่ได้เอากั้นหน้าต่างมาด้วยนะ ลืม ไม่เป็นไร ไปเกมเร็ว ไปไหนหมดวะ อ๋อเจอแล้วนี่ไง ปั่นสองคนเลยสบายเกิน โอ้โห นึกว่าเนียนเหรอครับ นี่ไงเขาเรียกว่าดักทาง มานี่ นี่แขวนใกล้ๆเครื่องนี้แหละมา เอ้ยทำไมเขาฮิวกันเร็วจัง นี่ไงเจอละ เอาคนเดิมนี่ว่าคนเดิมนี่ว่า ซับดีครับตามล่าครับ เอาตายนะช่วยเพื่อนแบบเนี้ย นี่ไงเรียบร้อย มีใครปั่นแถวนี้วะ ไม่เอาเราไม่ฆ่าเราใจเย็น มีคนปั่นแถวนี้ด้วย ขอหาคนก่อนสิ โอ้มีบนบ้าน อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ จำครับบนบ้านมีคนหนึ่งนะ เราไปบนบ้านก่อน โอ้ ยัง5เครื่องครบอยู่เลย อุ้ยบนบ้านใกล้เสร็จแล้วด้วย อ้าวเรียบร้อยตายไปหนึ่ง นี่นึกว่าเนียนเหรอนึกว่าเนียนเหรอโดด ฮึบ เรียบร้อย มานี่ อะไรเนี่ยปั่นไม่ได้สักเครื่องเลยเหรอเกิน เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเดินเกมไวก็จะทำอะไรไม่ได้เลย Doctor เป็นคนที่เป็นตัวที่หาง่าย อ้าวไม่เจอเลย มันเป็นตัวที่หาคนง่ายนะเพราะว่ามันมีไฟฟ้าสามารถหาคนได้อ้าวเจอรอย เอ้าเรียบร้อยนึกว่าไม่โดนตีแบบบลูทูธ มานี่ ตีแบบบลูทูธ อ้าวตายแล้ว เราเอาโมลิมาทำไมเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้รอยเจอรอย อ้าว ออกมาทำไม อาติด ไปไหนอะ เรียบร้อยหลงไฟดีครับ มานี่มานี่ เดี๋ยวนะ เรามีไฟฟ้าอยู่เราไม่ต้องกลัว อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดคนหนึ่งน่าจะอยู่ฝั่งตรงนู้น มาเช็คหน่อย โหไม่เจอเว้ย อยู่ไหนครับ บนบ้านมีไหมเอ่ย เฮ้ยเขาดึงเสาเว้ย เจอหลุมแล้วเหรอ เฮ้ยดึงเสาแบบนี้ไม่ชอบเลย เหมือนเจอหลุมแล้วเหรอ ไม่น่า เฮ้ยเราเจอรอยเจอรอย นี่ไง เฮ้ย ไปไหนแล้วครับ อย่าว่าหลุมอยู่เม็ดนี้ โอ้นี่ไงอ้าว วิ่งเลยหลุมเหรอครับวิ่งเลยหลุมเหรอครับมา ชะตาน้องขาดแล้วไปไหนอะ อะไรอะ อะไรเล่ามาดิ เอาวิ่งติดดิวิ่งติดเอา เฮ้ย นี่ดึงคอหมานี้หมานี้ เฮ้ยเดี๋ยว ขอใช้โมลิหน่อย เอามายังไม่ได้ใช้เลย ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยโอ้โหควันขึ้น โอ้โหมีหัวเราะด้วย เรียบร้อยเก็บ4ครับ โอ้โห มาครับ ย่อสายย่อมาถึงเราต้องสายย่อ อ๋อเราเจอแล้วเราเจอแล้ว ขวา โอ้โหไปไหนวะ โหอยู่นี่ก็ว่าอยู่ไปไหน แห่น่ะ ย่อขึ้นมาก่อนมา เจอคนที่ใช่หรือเปล่า ว่าไง อันนี้ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่ใช่เจอคนที่ใช่ เอาให้ไม้หมดแมปมาบอกเลย นี่เพื่อนไม้ตรงนี้อีกอันนึง เอามาดีมาดี เออคนที่ใช่จะคนที่ใช่ไม้หมดแมปบอกเลย ปั่นได้ปั่นไปปั่นได้ปั่นไป ไม่เค นี่เพื่อนไม้ตรงนี้ไม้ตรงนี้เออมาไม้ตรงนี้เออ เฮ้ยไปไหนวะ อ๋อ นี่ไง step back ใส่หมวก มานี่ แต่คนนี้ใช้ไม้เยอะมากเลยนะโอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว Doctor Doctor ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ก็เห็นอยู่นี่หว่าแถวเนี้ย ปล่อยมัน โอ้อีกาดีๆ เฮ้ยเอาตรงนี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า นี่ไงว่าแล้ว Doctor ไปไหนสวัสดี Doctor Doctor ชุดมันหมอดีไม่ใช่หรอก เพื่อนใช้ไม้ไปหมดแล้วตรงเนี้ย ได้ฮะ นี่ไงเรา มาใส่หมวก สวัสดีครับ เครื่องใต้บ้านหรือเปล่าไหนอ๋อ ใครเนี่ย มาดิมาดิเอาไงอะ กระทืบก็ได้อะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงหลอกไฟครับ มานี่ เมื่อกี้ไปช่วยแล้วเหรอ โอ้ตีนี้ฉลาดนะ ไม่ปั่นไฟด้วยเว้ยอ๋อเราเจอแล้วดิ เราเจอแล้วเอาไงอะ เอาไงขอก่อนหนึ่งที ไปไหนอะ ลงใต้ดินเปล่า ไม่ลงด้วยโอ้โหเรียบร้อยดิ นี่ไง มีบอลโล่เปล่า บอลโล่เปล่า ข้างหน้าคนหนึ่งนะ นี่ไง แขวนไว้นี่ก่อน เมื่อกี้เหมือนคอเด็ดปะวิ่งไปตัวนึงโอ้โหหมอมีแทงหลังมีแทงหลัง ไปไหนแล้วครับ เอาวิ่งชิดเอาวิ่งชิดอะ ง้างปาบเรียบร้อย โอ้แต่ตี้นี้ปั่นไวนะ แป๊บๆจะเสร็จละ เฮ้ยมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง ตายดิ ว่าไงครับ อ่าฮะได้อยากได้ ได้โอ้โหไม่โดน ได้เลย ไม่เอาอะแต่คนเนี้ย เอาคนเนี้ยทำไมอะ ไปไหนวะ ไปไหนวะ ฮะ นี่ไง อ้าวขำเลยขำเลยขำเลยอ้าวขำขำ ไปไหนครับ นี่ไงเราเขาเรียกว่าหลอกไฟ มานี้ โอ้นึกว่ามีแทงหลังไม่มีแทงหลังเว้ย อุ้ยเสาตรงนี้พังแล้วด้วยเสาไหนใกล้เสานี้น่าจะใกล้ ไม่เอาลงใต้ดินหรอกไม่ต้องห่วง เฮ้ยทันไหมวะหลุดไหมวะ อย่าหลุดนะเอ้ากูว่าแล้วกูว่าแล้วตรงนี้ใกล้ๆมันกูไม่เอามาแขวนวะ ไปไหนครับอ้าววิ่งติดวิ่งติด นี่ไง มาแน่ เออ สองคนน่าจะปั่นไฟกันสบายหายห่วงแล้ว แต่คือข้างล่างก็ยังไม่ได้ยินเสียงนะน่าจะไม่ใช่ ใต้ดิน นี่ไง โหคนนี้แบบมันเล่นเป็นเว้ย มันจุกบ้านอะ เนี่ยเห็นไหม จุกเด็กอะ นี่ขอก่อนทีดิอันนี้ล้มไม้ไม่ล้มด้วยเสร็จดิ จุกเด็กน้อยอะฮะไปเข้าบ้านไฟ เรียบร้อยดิรออะไรอ่ะ นี่ไงเรียบร้อยดิ ไหนวะ เอาใส่หมวกดิเออ ผมเจอข้างหน้าข้างหน้าคนหนึ่งข้างหน้าคนหนึ่งเห็นละเห็นละ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ไง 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 ไงพี่อย่าพุ่งไป มานี่ดิ ไปถอดหมวกกันนะน้องๆ ตายแล้ว ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหติดแล้วติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ย นี่ไงเรา มานี่มานี่ไอตัวดี ตัวดีมานี่เลย เออ อีกคนอยู่ไหนอะ โอ้ เจอหลุมหรือเปล่า น่าจะเจอหลุมแล้วนะ น่าเจอหลุมแล้วนะผมว่า โอ้ เอาไม่เจอหลุมด้วย ไม่เจอหลุมด้วยรู้เรื่องดิ โหแบบ มันอยู่คนละทางเลยไง โอ้อันนี้ โหทัน สวยงามเพื่อน